สวัสดีมิตรรักนักกันพลาทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ channel ไอแว่นนะครับผมเป็น channel ที่เกี่ยวกับการรีวิวกันดั้มนะครับผม วันนี้ก็มีกันดั้มมารีวิวกันอย่างเช่นเคยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Uraven Gundam นะครับผม ก็จะเป็นกันดั้มจากซีรีส์ของ กันดั้ม Build Diver Rewrite นะครับผม เป็นกันดั้มภาคล่าสุดที่ ออกมาฉายนะตอนนี้นะครับผม เจ้าตัวนี้จะเป็นกันดั้มของเจ้าพระเอกนั่นก็คือฮิโรโตะนะครับผม ตัวนี้ราคาจะอยู่ประมาณที่ 530 บาทนะครับผมถึง 560 บาทนะครับผมประมาณนี้นะครับผมไม่น่าจะเกินนี้นะ แต่ผมได้มาในราคา 530 บาทนะครับผม โอเคตัวนี้เป็น HG นะครับผม หน้ากล่องสวยๆเลยนะครับผม อันนี้ ต้องบอกกันว่า Earth T Gundam นี่คือ มีมาก่อนเจ้าตัวนี้หลายร่างแล้วนะครับผม ซึ่งตัวนี้จะเป็น Core 2นะครับผม พวกร่างแรกๆจะเป็น Core 1นะครับผมก็ จะเป็นตัวนี้แต่ว่า รูปร่างไม่ใช่แบบนี้นะครับผม อันนี้จะเป็น Core 2นะซึ่งเหมือนแบบเขาดัดแปลงมาให้มันเท่กว่าเดิมนะครับผม พอดีว่าผมกำลังหา Earth T มาต่อพอดีนะครับผม ก็มีตัวนี้มานะครับผม สวยนะครับ ตัวนี้แบบโดนใจนะครับผม ผมก็เลยจัดมาเลยนะครับ ครับแล้วนี่ก็จะเป็นแผงทั้งหมดที่ได้หยิบออกมาจากกล่องนะครับผม ก็จะมีทั้งหมด3ซองนะครับผม ก็คือจะมี ซองนี้1ซองนะครับผม แล้วก็ซองนี้นะ แล้วก็จะเป็นซองนี้นะครับผม คือมีทั้งหมด3ซองนะครับผม แล้วก็ตบท้ายด้วย คู่มือการต่อนะครับผม นี่นะ ก็ เนี่ยครับ ก็ข้างหลังของคู่มือการต่อจะบอกว่ามันเล่นแบบไหนได้บ้างนะครับผม เป็นลูกเล่นของเจ้าUraven Earth 3ตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ มันจะเล่นกับ เจ้าโล่ของเจ้า SD ตัวที่เป็น SD มังกรสีแดงๆนะครับผม ถ้าใครได้ดูการ์ตูนหรือการ์ตูนของไอ้ภาคเนี้ยนะครับผม ก็จะรู้ว่ามันเป็นโล่ของเจ้าตัวนั้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูแผงหลังจากที่แกะออกมาจากซองกันดีกว่านะครับผม ครับ นี่ก็จะเป็นฐานนะครับ เอ้ย เป็นแผงนะครับผม แผงชิ้นที่1นะครับผม นี่จะเป็น PC นะครับผม นี่นะ ต่อไปก็จะเป็น แผง A นะครับผม เป็น multicolor นะครับผม มาในสีแดง สีใส สีเขียว แล้วก็สีขาว แล้วก็สีเหลืองนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นแผงสีขาวนะครับผม ต่อไปเป็นแผง beam saber นะครับผม อันนี้จะเป็นแผงของเจ้า ฐานของเจ้ายูเรนัสนะครับผม ยูเรนัส armor นะ ที่ไว้เอาเกาะติดเข้ากับฐานนะครับผม แล้วก็จะเป็นพวกปืนนะครับผม นี่นะ ตัวนี้แถมฐานมาให้ด้วยนะครับผมนี่นะครับเป็นฐานใสนะครับผม แถมฐานมาให้ด้วยนะ ถือว่าโอเคครับแถมฐานนะ อันนี้เป็นแผงสีออกเหลืองๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น สีออกม่วงเข้มออกม่วงเข้มดำๆนะผมดำๆเทาๆนะแผงนี้ นี่นะครับ โอเคครับลืมบอกนะครับผมแล้วก็จะมีเจ้าสติกเกอร์ฟอยล์นะครับผม สติกเกอร์ฟอยล์หนึ่งแผ่นนะ นี่นะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมเดี๋ยวก็จะทำการ ต่อเป็นบิวอัพให้ดูนะครับผมเป็นการต่อแบบภาพไวๆดูเพลินๆนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย